ทุกคน Hermes Reseller ถูกจับค่ะ เพราะว่าเขาล่ากระเป๋า Hermes เอาไปขายค่ะทุกคน อันนี้เป็นข่าวใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวมดจะมาเล่าให้ฟังค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับมอสนะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยมีข่าวใหญ่มาเล่าให้ฟังค่ะทุกคน เนื่องจากว่ามี reseller นะคะที่เขาเป็นเหมือนคนที่เอากระเป๋าจากช็อปเนี่ยเอาไปขายต่อบางทีก็บวกเพิ่มราคานะคะ บางทีก็ส่งไปให้อีกประเทศหนึ่งนะ อันนี้เราก็จะเรียกเขาว่า reseller แต่ทีนี้เนี่ยก็มีหลาย ๆ คนที่ทำเป็นอาชีพนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่ามี reseller เนี่ยถูกจับค่ะทุกคน เพราะว่าล่ากระเป๋าเอาไปขายค่ะ แต่ว่าก็ยังมีข้อหาอื่น ๆ ด้วย เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันค่ะ Hola ข่าวนี้นะคะโมสไปค้นเจอมาจากเว็บไซต์ purchebop dot com นะคะ ซึ่งเขาก็จะอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นข่าวดังมากที่ต่างประเทศเลยค่ะ โดยเนื้อข่าวค่ะก็คือแก๊ง reseller นะคะ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นขบวนการหนึ่งก็ได้ค่ะ ขบวนการนี้นะคะอยู่ในปารีสค่ะ แล้วเขาก็ได้ถูกกล่าวหาว่าตามล่าซื้อกระเป๋า Hermes เพื่อเอาไปขายทำเงินต่อค่ะ เล่นเอาสต็อกกระเป๋าใน Hermes เนี่ยหมดไปกว่าครึ่งของสต็อกที่มีอยู่เลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้ค่ะถูกจับได้แล้วนะคะ โดยที่แก๊งนี้เนี่ยก็หลังจากที่มีการสอบปากคำอะไรนะคะ เขาก็บอกว่าทางแก๊งเนี่ยให้การว่าปกติแล้วเนี่ยก็จะเลือกคนค่ะ ที่เขาจะจ้างมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะ แล้วก็จะมีการเลือกคัดโปรไฟล์ด้วยนะ ต้องไม่ใช่คนธรรมดา ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ คนที่มีหน้าตาดี หรือว่าบางทีเนี่ยก็เป็นเซเลบก็มีค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะทุกคน เรียกได้ว่าแก๊งนี้เนี่ยมืออาชีพมากๆ เพราะว่าเขาเจาะลึกลงไปถึงนะคะ คนที่จะเลือกมาเนี่ยบางคนเนี่ยก็ไปคัดเลือกมาจากนักศึกษา หรือว่าคนที่จบมาจากมหาวิทยาลัยการแสดงด้วยค่ะ ส่วนวิธีการค่ะก็คือเขาจะให้คนเหล่านี้นะคะเข้าไปในร้าน Hermes นะคะแล้วก็ไปซื้อกระเป๋า Hermes ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเอากระเป๋า Hermes เนี่ยมาส่งต่อให้กับแก๊งนี้นะคะ แล้วแก๊งนี้เนี่ยก็จะเอาไปทำการขายต่อโดยที่บวกราคาเพิ่มไปมากกว่า สาม เท่าเลยทีเดียว ซึ่งในการทำงานแบบนี้ค่ะ คนที่เขารับจ้างมาเนี่ยในแก๊งนี้เขาบอกว่าเขาจะมีค่าตอบแทนให้นะคะสำหรับใครที่ได้กระเป๋ามาเนี่ยก็จะมีค่าตอบแทนให้ ห้าร้อย ยูโรต่อ หนึ่ง ใบค่ะ ซึ่ง ห้าร้อย ยูโรเนี่ยแปลงเป็นเงินไทยเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะ โดยที่จะเลือกเป้าหมายนะคะช็อปต่างๆเนี่ยจะเลือกที่ช็อปฝรั่งเศสนะคะแล้วก็จะให้เข้าช็อปที่ไม่ซ้ำกันนะคะ โดยที่อาจจะไปตามเมืองต่างๆนะคะไปทั้งช็อปเล็กและช็อปใหญ่สลับกันไปเพื่อไม่ให้เกิดการถูกสงสัยค่ะ เจ้าหน้าที่สืบสวนค่ะรายงานว่าคนในขบวนการค่ะมีการพยายามที่จะให้เซลล์ในร้านเนี่ยเข้าร่วมกระบวนการด้วยนะ โดยที่ตำรวจปารีสค่ะอ้างว่าแก๊งนี้สามารถทำเงินได้ถึง หนึ่ง ล้านยูโรต่อเดือนจากแผนการพวกนี้เลยทีเดียวค่ะ ผู้หญิงที่ถูกคัดเลือกมาแต่ละคนค่ะ จะถูกมาแต่งตัวใหม่ประหนึ่งว่าตุ๊กตาบาร์บี้นะคะก็จะถูกดีไซน์เสื้อผ้าหน้าผมต่างๆนะคะ ให้ออกมาดูดีดูเหมาะสมสำหรับผู้ที่จะได้รับการเสนอในกระเป๋ารุ่นที่หายากของ Hermes ค่ะ แล้วนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะเขายังมีการวางแผนวางเรื่องราววาง story นะคะว่าถ้าเกิดว่าเดินเข้าไปแล้วเนี่ยต้องพูดอย่างไรบ้างนะคะทำอย่างไรถึงจะได้กระเป๋า อาจจะเข้าไปแล้วก็บอกว่าโอ้อันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานนะ หรือว่าเนี่ยแม่ของฉันที่กำลังป่วยเนี่ยกำลังจะเสียชีวิตแล้วเขาอยากได้กระเป๋า Hermes ใบนี้มากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะสร้างเรื่องสร้างราวนะคะทำให้อาจจะมีโอกาสได้กระเป๋าในโอกาสพิเศษมากยิ่งขึ้นค่ะตามรายงานของสื่อฝรั่งเศสค่ะแก๊งดังกล่าวเนี่ยมีการเชิญคนที่น่าจะเป็นลูกค้าของพวกเขาได้ค่ะให้เข้าไปที่โชว์รูมหรูซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นโชว์รูมปลอมๆนะคะโดยที่เขาจะเลือกตั้งโชว์รูมเอาไว้เนี่ยให้มันใกล้ flagship store ของ Hermes ค่ะเพื่อล่อลวงให้ซื้อกระเป๋า Hermes และยังมีกระเป๋าอีกส่วนหนึ่งที่คัดสรรมาเพื่อส่งออกไปยังลูกค้าในเอเชียโดยเฉพาะโดยผู้ต้องสงสัยนะคะถูกควบคุมตัวในสัปดาห์ที่ผ่านมาและแก๊งนี้ค่ะก็ถูกค้นพบว่าเขาทำงานร่วมกับชาวจีนนะคะอีกหนึ่งกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวโดยทางตำรวจของฝรั่งเศสนะคะเขาก็กล่าวในหนังสือพิมพ์เลอปาริเซียงนะคะว่าคนที่เป็นหัวหน้าขบวนการเนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศสค่ะซึ่งมีอายุประมาณ สี่สิบ ปีนะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักของทางตำรวจอยู่แล้วด้วยพวกเขาประเมินว่าแก๊งนี้ค่ะได้ทำเงินราว สิบ ล้านเหรียญยูโรภายในเวลา สี่ ปีที่ดำเนินการอุบายนี้โดยตำรวจฝรั่งเศสรู้ทันแผนการเมื่อปีที่แล้วค่ะแล้วก็ได้มีการเริ่มดำเนินการจับกุมภายในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาโดยขบวนการเหล่านี้ค่ะเขาถูกจับแล้วก็ถูกตั้งข้อกล่าวหานะคะในคดีฟอกเงินค่ะโดยคดีความนี้ค่ะก็ไปเพิ่มความกังวลใจให้กับ Hermes เป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าทางแบรนด์ Hermes เนี่ยเขากังวลว่าลูกค้าที่เข้ามาซื้อเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นลูกค้าจริงไม่รู้ว่าใครที่เข้ามาแล้วก็จะซื้อกระเป๋าเอาไปขายต่อค่ะแต่ว่าสำหรับลูกค้า Hermes นะคะเวลาซื้อของก็เช็คกันให้ดีๆค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Hermes เนี่ยเขาจะมีตรงส่วนท้ายใบเสร็จเนี่ยจะเขียนอยู่แล้วว่าคุณเนี่ยซื้อใบนี้มาเพื่อนำไปใช้นะคะไม่ได้นำไปขายต่อหรือว่านำไปทำเป็นธุรกิจค่ะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกค้าจริงๆก็ไม่ต้องกังวลใดๆค่ะ Hola ทีนี้เนี่ยหลายๆคนที่เคยสงสัยว่าทำไมร้าน reseller เนี่ยถึงได้กระเป๋าใบหายากมาแบบเยอะมากๆนะคะมากกว่าคนปกติทั่วไปเขาทำกันเป็นกระบวนการค่ะโดยที่กระบวนการนี้ค่ะก็มีวิธีการที่เป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการขายให้กับคนที่มองหากระเป๋าใบที่หายากอยู่หรือว่าบางทีก็ส่งออกไปทางฝั่งเอเชียนะคะซึ่งเวลาที่ส่งออกไปทางฝั่งเอเชียเนี่ยแน่นอนว่ามันจะถือเป็นการฟอกเงินทันทีค่ะโดยที่ reseller ส่วนใหญ่อะที่เขาแบบซื้อของหรือว่าซื้อในช็อปอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้การ์ดอยู่แล้วเพราะว่าทางฝั่งยุโรปเนี่ยเมื่อไหร่ที่ใช้การ์ดค่ะเงินมันจะถูกแบบตรวจสอบได้อะทุกคนถ้าเกิดว่ามันเงินมันผ่านบัญชีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะถูกตรวจสอบได้ที่มาที่ไปอะไรยังไงนะคะถ้าเกิดว่าอันไหนผิดสังเกตเนี่ยแน่นอนว่าถูกเรียกไปสอบสวนแน่นอนแต่ reseller ส่วนใหญ่ค่ะเขาจะใช้เป็นเงินสดนะคะก็คือจะซื้อแล้วก็จ่ายเป็นเงินสดนะคะแล้วก็เราก็นับเป็นเงินสดกันไปเลยซึ่งทางพนักงานหรือว่าทางช็อปเนี่ยก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าอันนี้เป็นเงินที่มาจากอะไรนะคะเราก็มีแค่ทำหน้าที่ของเราเนาะก็ขายนับเงินนะคะถ้ามันไม่ได้มีอะไรผิดในช็อปของเราเราก็สามารถทำการขายได้ค่ะแต่ว่ามอสก็จะไม่สามารถลงรายละเอียดได้เยอะลึกซึ้งนะคะเพราะว่ามอสก็ไม่แน่ใจว่าในขบวนการจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำกันมีกรรมวิธีอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ก็เลยเอาแบบว่าเป็นข่าวเนาะแล้วก็มีในเรื่องของกระบวนการต่างๆนะคะว่าเขาทำกันอย่างไรอะไรยังไงเนี่ยมาเสนอให้มันเป็นข้อเท็จจริงแล้วกันเนาะทุกคน สำหรับใครที่ชอบเรื่องราวนะคะให้มดมาเล่าข่าวแบบนี้นะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับแบรนด์เนมนะคะหรือว่าส่องกระเป๋าดาราอัปเดตกระเป๋ารุ่นไหนออกใหม่รุ่นไหนกำลังจะตกรุ่นนะคะสามารถกดติดตามได้เลยที่ช่อง Catzilla Most ค่ะทั้งทางช่องทาง YouTube นะคะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้หรือว่าทาง Facebook ค่ะสามารถกดไลค์กดแชร์หรือว่าจะแท็กเพื่อนที่ชอบแบรนด์เนมเหมือนกันมาดูด้วยกันก็ได้ค่ะวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย Adios.